สวัสดีครับสวัสดี FC นะครับผมสวัสดีแฟนคลับนะครับทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผม EP นี้ EP ที่3แล้ว นะครับ EP ที่3แล้วนะครับออกเรือกับไต๋เติ๊ดนักแสมสารนะครับ นี่ก็ขึ้นเรือมาประมาณ8 โมงกว่านะครับผมก็กำลังเดินทางเข้าหมายนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม ตอนนี้มาเกาะไหนไม่รู้นะครับข้างหน้า เกาะไหนไม่รู้ทุกคน
ว่า
น้ำใสสวยมากวันนี้นะครับ นี่เลยนี่เลย เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกดีครับ
สนุกไหม เอ้ยขึ้นเรือครั้งแรกเลยไหมเนี่ย
ครั้งแรกครับ
สภาพนะครับผมตอนเช้าตื่นแต่เช้านะครับนี่ครับผม เอาทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้รู้สึกว่านานาจะหลายเยอะเลยนะครับทั้งเรือคายักแล้วก็สปีดโบ๊ทนะครับผม มากันเต็มเลยทุกคนนะเดี๋ยวเราไปแย่งกันหน่อยนะครับ โอ้ที่นี่สวยมากทุกคนหมายเดิมครับผม EP ที่3แล้ว EP 3แล้ว EP ที่2 EP ที่1ที่2มาโอ้พอได้อยู่เหมือนกันแต่ EP 3เดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปพร้อมกันทุกคนไป
ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ ฮะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ไหนอะครับอ้วกไหมอ้วกไป3 รอบแล้วครับ กินน้ำทะเลกันไหมครับวันนี้
โอ้ล่วงเลย นี่มันผูกกันน้ำเหรอดูดน้ำไปอ่ะ
เรือมันจะนี่
นี่ครับไต่ครับ สุดยอดไต่ปลาไต่
ปลาเก๋าตุ๊กแกครับ
เนี่ยนะ ที่นี่มีไต่เลี้ยงไว้ไหม ได้เลี้ยงไว้ไหมเนี่ย
อัน นี้ของทะเลครับผมไม่ได้เลี้ยงไว้ครับ
ของทะเล โอ้นี่ครับผม ไต่ก็บริการตกปลาให้ด้วยนะครับผม ยอด
โอ้อะไรดีคือ
เบียร์ใครหกหมดเลยนี่
นะ โอ้
ฮะอะไรอ่ะ
ลมแรงเก่ง
มันมาว่ะ
มาเลย
เอามาก็หมึกอันนี้
พี่บอยน่าจะใช้ช้อนนะดูแล้ว
ลมแรงแต่มีลมแรงด้วย
มาเดี๋ยวนะช่วย
ทำไมมันหนักจังเลยอะ
ใหญ่เลยดิสู้ป่ะ
ไม่สู้เลยนะ
จริงไหมเปล่า
ถุงเปล่าวะ
จริงไว้เหรอ
เฮ้ยใช่พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วใหญ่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  มาแล้ว
เดี๋ยวของเดี๋ยว
เฮ้ยมาตามพี่บอยตามตัวนึง
ตามจริงเปล่า
โอ้ยตามเดี๋ยวผมจะล้มเดี๋ยวผมจะล้ม
ไว้
โอ้ยใหญ่ใหญ่ ตายเรือมันเอียง
เอาได้แล้วแต่มัน
โอ้ตัวใหญ่
เออตามมานะใกล้ๆเลย
เปล่าหนึ่งนะนั่นนะ
เออ ตามเอา โอ้ยทุกคน เอาได้นะเอาได้นะ เอาได้พี่
หน่อยโยกหน่อย
ยกนึงนะ
เอาได้เอาได้
น้องเอาขึ้นมาเลยจะได้ไป
โอ้ยโดนแล้วเป็นไง โดนหนักด้วย
แดดไปพอดีเรือเอียง
โอ้โห อยู่เหลี่ยมนี้นี่เองคุณผู้ชม
ฟังมา
เดี๋ยวก็
เห็นป่ะผมว่า
เราอยู่ที่เรือก่อนจะไปเหยียบ
เอ้ย โอ้ยสายใหญ่สายใหญ่ตาโตเลย
วายวาย
ตาโตมาเชียว โอเคพี่บอยไปได้เลย เอาของพี่บอยมาเลยเอาขึ้นเองได้ไหม
ได้ทองแต่ว่า
ได้นะพี่นะ
จับน้อย
สวย
ขึ้นนะ
โอ้ยคู่มันเลย
พี่บอยของผมติดบอยพี่บอย
โอ้ยโอ้ย
พี่บอยพี่ของผมติดแล้วกระชัง โอเค
นั่นหนึ่งอย่าเพิ่งเอาลงนะทอง เชี่ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
จับโดนติดน้อยสอน
เฮ้ยติดหนวดเดียวเอง
ใช้สวิงตักใช้สวิงตัก
ติดหนวดเดียวติดหนวดเดียวทุกคน
สวิงตัก
มาแล้วโอ้ยใส่บอส
พี่บอยทำได้อยู่ พี่บอยทำได้เรือเอียงเปล่าเนี่ย พี่ทุกคนมาแล้ว
มาช้อนข้างหลังมัน
เดี๋ยวคนอยู่ข้างเรือ
เรือเอียงพี่สายอยู่ฝั่งนู้นไหมนะ นี่ครับผมอันนี้คือการตักหมึกครั้งแรกของเสี่ยเอ็มนะผม
เลยมุดเลยมุด
จับดีนะน้องตักตูนะ
เดี๋ยวตัวนี้ตามมาโอ้โหใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกัน
ดักตูดมัน ขึ้นตูดมัน
มองเห็นไหมนะปุ๊บเลยปุ๊บเลย
ขึ้นเลยตักเลย
ปุ๊บปุ๊บเอ้ยสวยสวยสวย
เยี่ยมแบง โอ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขึ้นเลยล้างๆนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
วุ่นวายครับวุ่นวาย
โอ้โหช็อตแรกครับ
หัวนี่ใส่บอสเลยก่อน
พี่บอยโชว์2ตัวเลยนะพี่
มาคู่เลย
มาคู่นะครับทุกคนครับนี่ครับเสียครับเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงตักเมื่อกี้เนี่ย
เสียวจะตกเลยครับ
มาละอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอหยิบหน่อย
รู้หลุมแล้วนะตอนนี้นะรู้หลุมแล้วนะทุกคน หลุม นี่ครับพี่บอยพี่ ยังไงไอตัวล่างใช่ไหมนะตัวล่างอ่ะไปใส่กางเกงตัวนึงเหรอ
ฮะ
เอาใส่ไหมกางเกงตัวนึงใช่ไหม ใช่ไหมนะ
อันนั้นลูกหมึก
โอเคทุกคนสวยมาก
โอ้ยเฮ้ยตัวสวยด้วย
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวลุยต่อลุยต่อ
ลุยปลาต่อครับ
ลุยปลาต่อนะ
ครับ
นี่ใช้ไต่ใช้นี้ตกอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
กระป๋องอะเนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดครับไต่
ของดีนะกระป๋องนั้นนะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ไปหาซื้ออยู่หาซื้อไม่ได้เลยมีแต่สีเขียวเลยไม่เอา ต้อง
กระป๋องนี่นะ โอ้โห ใช้อะไรตกครับไต่เนี่ย
อ๋อลูกปลาเก๋ยครับ
ลูกปลาเหรอ อ๋อลูกปลาเกิดนะ
ปลากระตัก
คือหย่อนลงไปให้กินอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อาหารสุดยอดแล้วครับ
สุดยอดใครอยากมาเรือไต่มาได้ไหม
ได้ครับได้
หมึกเยอะนะ หมึก
เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้
<laughs> เลี้ยงหมึกไว้
เป็นไงล่ะ
<laughs> โอเค
ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับ
ใช่แต่จะปล่อยเป็นบางวันนะ
อ๋อ อะไรนะพี่
บางวันก็ปล่อยมา2 ตัว
เมื่อวานก็ปล่อยมาสองตัว โอ้โห
วันนี้ปล่อยเยอะหน่อย2 โลละ
โอเค ใกล้ๆครับกินของจันบอยใกล้ๆเลยนะครับนะบอยนะครับผม หนักไหมพี่
หนักตะกั่ว
อะไร
โอ้ยไม่ไว้ตุ่มกินไว้
เฮ้ยผมก็โดนโอ้โหหลุดแม่งหลุดหลุด หลุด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 
แต่ที่มันตักให้หน่อยนะ
เอ้ยหลุดหลุดหลุด อ้าว ป้าป้าจัดหนักแล้วครับของผมหลุดนะครับผมเดี๋ยวดูกัน จะกินไหม หลุดหลุดอ่ะ เอ้ยนี่ฝึกตักมาหรือเปล่าเนี่ยวันนี้
KM สวยงาม ไอเอ็มหน่อยนะ
โอ้โหพี่บอยพี่เป็นไงครึ่งโลได้ไหมตัวนี้
โอ้ย อ้วนอยู่อ้วนอยู่
อ้วนอยู่นะตาเดียมเป็นไง
ไม่ได้หนักตะกั่ว
ตาเดียม รู้สึกเป็นไงตักเมื่อกี้
เสียวจะตกเรือ อ้วนอ้วนอ้วน
โอเค น้ำดำเลยคุณผู้ชมครับ4 ดอกแล้วครับ ของเราก็หลุดนะเมื่อกี้นะ จับแล้วก็หลุดนะ สงสัยปล่อยอันนี้ตึงไปหน่อย เป็นไงตายเป็นไง เล่นหมึกไหมตอนนี้
ไต่เล่นปลาครับ
เล่นปลาก่อนนะ
ครับ
พี่ว่านะไม่ถูกจากผู้
ตอนนี้
นะ
ไต่กำลังนัวอยู่กับปลาครับ
โอ้ได้เต็มถุงแล้วดิเนี่ยนะ
ครับถุง
มาแล้วมาแล้วดูดิดูดิดูดิดูขันดิเอามาแล้วเอาเร็ว
เอา
มาแล้ว
มาเว้ย
มา
เฮ้ยหมึกมาว่ะเนี่ย
ดูที่ตามไหมดูที่ตามไหม
มารอซ้ำรอซ้ำ
ตามไหมหนักด้วยครับหนักด้วย
รอซ้ำ มา
โอ้ยหนักด้วย
ลงแล้ว ชอบตามมาก่อนครับ
โอ้ย
ค่อยๆนะ
มาครับสายสวย
มาแล้วคุณผู้ชม
มีคู่ไหม
ไหนดูกันมิ น่าจะไม่มีอ่ะยังไม่เห็นเลย
ไม่มีเอาขึ้นมา
อ่ะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
โหดอกนี้ล่อไป5แล้วพี่นะ ยอดนะครับผมนี่
อย่ายกอย่ายก
อ่ะ
ตกน้ำนะครับ
ยกแล้วมันหลุด
สอบถามพี่บอยหน่อยรู้สึกไงพี่ตักบ่อยแล้วนะ
เมื่อยชิบหาย
โอ้กี่ตัวแล้ว ตักกี่ตัวแล้ว
6 7 ตัวครับตอนนี้
สวยสวย น้ำบ่ายครับน้ำบ่าย แม่หลุดใช่ไหมพี่
โอ้หลุด2 ทีจับ2 ที โดน
เฮ้ยมาแล้ว ป้าป้ามาแล้วครับ ป้าป้ามาแล้ว เป็นไงพี่
ตัวเนี้ยไม่ต่ำกว่า
เรื่องเท่าไหร่
นิ้วชี้
โอ้
ก็พอแล้ว
ไตก็คือไตเวลาตกนะครับชักเอานะครับผม ชอบชักใช่ไหมไต
จังวอดนะครับ
ป้าป้าขึ้นมายัง
เนี่ย
โอ้กินไกลกินไกล
ได้ลากคู่หรือเปล่า
แม่ ป๊าป๊าโดน 3.0 เข้าไปนะครับผม ไม่มีคู่ไม่มีคู่ ดูแล้วไม่ตาม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เสียดาย
นะครับมาแล้วครับผมนี่
หายากหมึกหายาก การเอ็มที่วานนิดนึง
น้ำบ่ายมันจริงๆ
ใช้ผมช้อนนี้ใช่ไหม
เอา
หนวดเดียวด้วย เดี๋ยวหลุด
มือหนึ่งก็ต้องถ่ายคลิปไอ้เนี่ย
นี่ครับ
เหรอ
โทรศัพท์ตกไปคุ้มเปล่าวะเนี่ย
โอ้โห คุณผู้ชมโอ้โหเกือบล่วงไป
มือหนึ่งค่อยๆมือหนึ่ง
โอ้โหเกือบล่วงไป คุณผู้ชมนี่คือการตักหมึกนะครับผม
พอได้พอแล้ว
เอาปึ๊บ
มัวถ่ายวิดีโออยู่
ปึ๊บ ปึ๊บ
โมอยู่เขาไอ้มัวถ่ายวิดีโออยู่นี่
โทรศัพท์ล่วงไปแล้วปะ กันน้ำให้สับ
อะไรเอาจะเอาขึ้นไปเองแล้วหรือไง
เรามัน ต้อง
เอา
จะเอาขึ้นไปเองเลยไหมหรือไง
พี่เดิน พี่เดินถอยแล้วเอ็มตัก
ตักเลย
โอเค
โอเค
นี่เรียบร้อย
หายากๆอยู่ช่วงนี้
จัดสวยนะพี่นะ จัดสวยเลย หลุมมันอย่างเงี้ยนะ
ตลาดเปิดต้องรีบ อ๋อตลาดวายแล้วหมดแล้ว
นี่ทุกคนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยแถวนี้เลย
ยังไง
ไหนโอ้ยใหญ่ใหญ่ ยอดนะครับผมไต๋เติ๊ดวางทะเลใช่ไหม อ๋อแสมสารโอ้โหสุดยอดนะ
แสมสารครับ ปลาดีแล้วครับปลาดี
เขาเรียกปลาอะไรครับไตตัวนี้
ปลาเหม็นครับปลาเหม็น
ฮะ
ปลาเหม็นครับปลาขี้เหม็น
ปลาเหม็น ปลาอะไรเหม็นนะ
เขาเรียกปลาขี้เหม็นครับปลา
ปลาขี้เหม็นเอาขี้มันเหม็นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหแต่อันนี้อร่อยนะ
แต่ว่ากินอร่อยครับใช่ครับ
ทอดเลยไง
ย่างครับเผา
ย่างนะอ๋อโอเค ครับผม
เติมน้ำเข้าไปอีก
น้ำอันนั้นส่วนใหญ่
โอ้ ปุ๊บมา
เออไม่ได้เลยโอ้โหโล่งเลย
หลายตัวอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับผม
นี่
สุดยอดวันนี้
ของเต็มเลยวันนี้
ได้แล้ว3 หม้อแล้ววันนี้
จริง
โอเคคนลุยต่อ คุณผู้ชม
มีตัว
แก้วกูอยู่แก้วกูหายลืม
ตามเดี๋ยวดูตัวตามด้วยนะ เดี๋ยวดูตาม โอ้โหหลุมอยู่ตรงนู้นนี่เอง
มาลากมาตรงนี้ลากมาตรงนี้
เอา คุณผู้ชม
หวานนะ
มาแล้ว
สุดยอด
ไกลนะครับไกลนะครับผม
เห็นมาแล้ว เห็นหัวละ
ปลา100 เมตร
โอ้นู่นโคตรไกลอะ
โอ้ย เอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
โอ้โห เนี่ยลาวโคตรไกลอ่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่รู้ว่าแต่หนักแต่หนักแต่ไกลอะแหละ
เนี่ยมันซา
เพราะถ้าเรายกขึ้นมันก็พ่นน้ำพ่นน้ำไงเหรอถ้าเกิดไม่
คุณผู้ชม
ใช่
กระแทกมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็พ่นพ่นพ่น
เดี๋ยวดูก่อนมีตัวตามไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วไหน
อืม
งัดอย่างกับ3 โล
โอ้โหแต่ใหญ่นะ
โอ้ยใหญ่อยู่
แล้วมันตามมาทำไม
พี่นะ
ใหญ่อยู่
ที่วาย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
มันตามมาเนี่ยเหรอ
มันโต้น้ำคุยสวยใช้สวยใช้
เดี๋ยวดูดิมีตามไหม
ได้อยู่
สวย สวยเลย
ต้องช้อนไหมเนี่ย
ช้อนดิ
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวลองจับสักตัวดิ
ยก
เอาให้
จับเลย
โอ้ย
โชยนี
ระวัง
โอ้
่
ที่จะพ้นแล้วจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วเดี๋ยวเต็มหน้า
โหคุณผู้ชม คนหาไต่ไหม
เต็มตาเดี๋ยวเต็มตา
โอ้ย
โอ้โห
นะ
เออเขารู้เลยว่าจะพ่นนะ
อ้าว
มันจะพ่น
เฮ้ยไต่รู้นะ
มันพองแล้วอะ
เออล่วง
พี่บอยโทษนะพี่
กระแดก
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ตีมือใคร
โอ้โหคุณผู้ชมหมายนี้เพียบ
ตีมือเติร์เกลือมันตักไม่ออกนะบอกก่อนนะ
หมึกเพียบคุณผู้ชม
พอแม่งเปิดสวยอ่ะ
เปิดสวยเลยนะ
เปิดปุ๊บนี่คือแบบ
เอา
เอาตีไปเลย
ไต่โทษนะครับ
เอาเลยตีเลย
นู้นนู้นเลยเลยนู่น
สายบอกตีไม่ต้องขอโทษกูหรอกแต่หมึกเมื่อกี้มึงขอโทษกูด้วย
หลุมนู้นเลยนะไต่นะโยนถึงไหมไต่
อ่ะ
โยนถึงไหม
เดี๋ยวมันก็ไหลไปแต่ของผมมันเริ่มเบาน้ำเริ่มแรง
อ๋อ
มันโต้น้ำ
คุณผู้ชมครับ
มันไหล
มัน
เจอฝูงหมึกแล้วครับ
ขนาดนี้สวยเลยมาถ้าออกนะ
มา
ต้องขนาดนี้
ลุมกันเลย โอ้ นู่น พุ่งไปทางนู้นเลย แต่ไกลอะไกลมาก
เอ้าโดน
นะ
เอา
โดนไหม
เจ้าเอา
ไม่ป๊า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 โดนเลย
การตกน้ำอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
โอ้โห ยังไกลนะครับ
โอ้โห
เดินพี่
จับแล้วจับไม่ติดวัดไม่ทัน
อ๋อ เรากินไกลอะยังไกลเลย
ได้ระดับเดี๋ยวจับเองปล่อยมันไว้ แช่ไว้เดี๋ยวมันก็ตามสายบอก ถ้าไม่หมึกก็หินน่ะ
โอ้คุณผู้ชมตั้งแต่เช้านะครับผมตอนเช้าสัตว์ป่านะครับสัตว์ป่าหมึกไม่เข้า ตอนตกบ่ายนะครับสัตว์หมึกกัน
โอ้โหอะไร
มาเพียบ
เดี๋ยวของเลยว่ะ
4 โลมั้งตอนนี้4 โลแล้วไหม
ฮะ
4 โลได้แล้วมั้ง
วิ่งมาหลายสิบโลแล้วตั้งแต่ฝั่งอ่ะ
4 กิโลหรือยิ่งเดี๋ยวมาหา
ไต่บอกคุณผู้ชมให้หน่อยครับไต่ มาตกหมึกกันกับผมเยอะๆนะครับเนี่ยไต่ มานั่งนะผมเลย
เลยครับ
บอกเลยมาตกหมึกกับผมกันเยอะๆนะครับ <laughs>
แต่มันจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ลงมา
เอาเนี่ยเดี๋ยวเขามากันเลย
เห็น หมึกขนาดนี้ไม่มาได้ไง
หมึกเยอะเลยเนาะ
จะทำไต๋เติ๊ดเลอะหมึกเลยค่ะ
ไต๋เติ๊ดหมึกสดใช่ไหม
หมึกสด ให้ได้เลย โอ้โห
ของพี่บอยเงียบไปเหรอ
ไอ้ดอง
เมื่อกี้มันกัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็
มันเคยได้ตัวมันห่างไปเลยนะ
อะไรไต่
มันกระดองครับ
ทำไมนะ
ช่วงนี้หายตัวครับ
แต่ก่อนมีใช่ไหมครับ
มีครับจุดนี้มีครับ
อ๋อ
ไซโลไซโล
ไซโลอย่างเดียวเลยนะแถวเนี้ย คุณผู้ชมเดี๋ยวเราล่ากันต่อนะครับไป เป็นไงพี่ตัวเมื่อกี้เป็นไง เงียบไปละ
ไปแล้วกลับบ้านมันไปเล่นคิดถึงเมีย
โอ้โหเอาลุยต่อ
เรายังคิดถึงเลย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนลามก่อนเห็นนะ กดยัง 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 กดแล้วกดแล้วกดแล้ว ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ไหนครับมัน
ใหญ่หนักหนักเลยเนี่ยยังหนักเลยเนี่ยเห็นไหม
ใหญ่อีกแล้วค่อยๆมาค่อยๆมา
เดี๋ยวดูก่อน
ตามครับ
เดี๋ยวดูตัวเดี๋ยวดูตัว
ฟังหมึกแล้วฟังหมึกแล้ว
เดี๋ยวดูตัวเดี๋ยวดูตัวพี่บอยมาพี่มากัดด้วยกัดด้วยเมื่อกี้นี่
รอ เออ
ไปไหนแล้ววะ
ใช่ตามมาเห็นเลยเห็นเลย
เมื่อกี้เอ้ยนั่นไม่วิ่งนำหน้าเลยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่บอยมันกินกันพี่ ตามครับคุณผู้ชมครับ
ทองอย่าเพิ่งยกนะ
เดี๋ยวผมปล่อยไปก่อนเดี๋ยวลอยไปก่อน
โอ้มันหนีคนว่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมตามมานะครับ
ปล่อยหน่อยลองปล่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนอยู่ไหน มันวิ่งนำหน้านะพี่นะเมื่อกี้นะ
เออมันหนีทองมันตกตื่นรีบนะ
ตื่นเสียงแล้วเหรอ
เออไม่ตื่นเสียงแล้ว ขึ้นเลยทองขึ้นเลย ไปแล้ว
อ่ะพี่บอยตักขนาดไหนพี่นะ โอ้โหมีเรือไฟสวยครับช่วงเย็นนะครับ <laughs> อย่าระวังเรือเอียงด้วยนะครับ
พี่ใหญ่มาพี่ใหญ่
เอ็มถอยถอยนิดนึง
เกือบล่วงอะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เกือบล่วงอะ
โอ้โหเสียดายตัวนั้น
โอ้ยสวยงาม
พี่ใหญ่
สวยงามครับผม
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
สวยงามครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่จะเอาอีกตัวนึง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
หลุดมันมาช่วงเย็นคุณผู้ชม
ตัวใสๆไว้รุ่นชอบ
เริ่มออกกันแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โหนี่วิ่งไปอย่างนี้เลยเห็นแล้ว มันเหมือนมันตื่น
เฮ้ยตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่อยๆ
ไม่มีต้นหนักๆทานเลยเว้ย เฮ้ย โอ้ยคุณผู้ชม
ตากล้อง
หนักๆทานเลยนะ
ตามป่ะตามป่ะ
โอ้โห ใหญ่ๆไม่ใส่ก็โดนโอ้ย
ตาม โดน
เฮ้ย
ตามไหมตามไหม
เดี๋ยวดูก่อนตามไหม ยังไม่ตามใส่ก็โดนนะครับ โอ้โหใส่สวยเลย เอา
ครับสู้ดีครับ
มามุมเดิมเลยคุณผู้ชม ใส่ของใส่ตู้แล้วโอ้โหใส่ใหญ่นะ
เอาอีกแล้
ใส่ก็ใหญ่ของใส่ก็ใหญ่
วโอ้ย
เต็มคาราเบล
ประเด็นสัมภาษณ์ไตเลยครับ สัมภาษณ์ไตหน่อย เป็นไงครับไตเป็นไง โดนเหรอ
โอ้ย
ถือก่อนนะถือก่อนนะ
ได้ครับผม
คุณผู้ชม
น้ำไป
สุดยอดว่ะ
นะ จะทันนะ
เข้าเข้า
โอ้ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ล่อไป ตรงนี้ล่อไปโอ้โหเท่าไหร่พี่8นะ8นะครับดูหมึกครับดูหมึกคุณผู้ชม8ดอกนะครับ โอ้โหหลุมเดียวเลย มันอย่างนี้มัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เป็นไงไต่เมื่อกี้นี้ตัวกี่โลไต่ของไต่อะถึงโลไหม เนี่ย
ได้
โอ้โห สุดยอด มันเริ่มมาแล้วครับน้ำบ่ายมันเดือดอยู่แล้ว พี่บอยว่าน้ำบ่ายเดือดไหมพี่
ก็ปุดๆเลย
แดดแรงครับ
อะไรนะแต่อะไรนะ
น้ำร้อนครับเพราะแดดแรงครับ
<laughs> อ๋อมาดูกัน ไป เป็นไงไต่วันนี้เป็นไง
คืนดีครับ
คืนผลงานก็ได้
คลื่นลมดีครับ
คลื่นลมแรงเนาะ
คลื่นลมดีครับ
คลื่นลมดีนะ
มีทั้งคลื่นทั้งลมเลยครับดีมากครับ
ได้ปลาเยอะไหมวันนี้ไต่
พอได้พอสมควรครับ
เป็นอะไร 4-5 โลอยู่บ้างปลานะ
ใช่ครับ
หมึกอีก 3-4 โล
ครับรวมแล้วก็พอได้ครับ
อ๋อพอได้เนาะ
เพราะว่าเรามาแล้วครับก็ต้องพอได้แค่นี้แหละครับไม่พอต้องพอครับ
พอได้ พอได้สนุกกันนะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็พอได้สนุกนะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเลิกแล้ว 4 โมงกว่าแล้วครับ แล้วคลื่นแรงด้วยตกนั่งไหมพระอืดพระอมครับดูคลื่นโอ้โห เป็นไงครับจานเอ็มครับ เป็นไง พี่บอยแค่นี้นะ <laughs> ดูคลื่นทุกคนดูคลื่นนะครับโอ้โหดูคลื่นดิ ไม่ไหวนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วคลื่นแรงมาก เป็นไงไต่กลับดีกว่าเนาะ
ครับ
อ๋อ
โบกมือ bye bye แล้วครับหมดเวลาครับ
รอบหน้ามาใหม่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผลงานวันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะวันนี้ อ้วกไปสอง <laughs> อ้วกไปสองคน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปนับผลงานอีกทีนึง เป็นยังไงเป็นยังไงครับเป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง อาจารย์ เป็นไงวันนี้
ก็ได้อิ่มอ่ะ
ฮะ
ได้อิ่มเลย
ได้อิ่มได้อิ่ม
เนี่ยตัวใหญ่สุด
ไหน
เนี่ย
โอ้โห ได้อิ่มเลยนะวันนี้นะ
ได้อิ่มเลย
นี่ครับผม อันนี้เรียกปลาอะไรพี่
ปลา กะ
ปลาซาบะ
ปลากระเล้งกระลง กระหลิ่ง
ได้ครับ
โอ้โห อันนี้ผลงานนะครับไอสากนะครับผม สากน่าจะสามแหละนี่ผลงานผมนะให้สากเนี่ย สามตัวเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
เป็นไงครับความรู้สึกวันนี้เป็นไง ลงเรือครั้งแรก
เต็มคาราเบล
อ้วกไหม
3 รอบครับ
อ้วกสามป่ะป้าอ้วก
หก
หกรอบเลย
หมดเลย
จกขอหอยด้วยนะ โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม
ลงได้ครับ
หลายอย่างหลายอย่าง
เนี่ยแนวตั้งเท่เหรอ
สวยสวยปากแดงยังไงนะ กล้องอะไรว่าปากแดงยังวะ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็วันนี้สรุปผลงานนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คลื่นแรงลมหนา นะครับผมก็พอได้ หายคันไม้คันมือนะครับผมเป็นไงนะบอย
สนุกครับ
สรุป <laughs> วันนี้คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะ
ลาก
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ <laughs> แต่เมื่อถ่ายรูปอยู่ มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหม
ก็ใครที่อยากมาก็ มาด่วนเลยครับจะได้หายเซียน
มา ล่ะ <laughs> แล้วนี้พาใครมาวันนี้
นี่พาน้องชายมาด้วยครับ
เนี่ยนะมือใหม่เลยนะ
น้องชายฝาแฝด
<laughs>
เขาอยากมาอ้วกด้วยกัน
ล่ะ
ไม่ไหวแล้วครับ
โอเคคุณผู้ชมผลงานก็มีประมาณนี้นะครับเอาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้แค่นี้แหละเหนื่อยแล้ว บ๊ายบาย พี่บอยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค